โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้มีโค้ดมาแจกนะครับ เป็นโค้ดจากทาง GM เลยนะครับ เป็น GM ARTTO นะเป็นโค้ดฉลองครบรอบ 500,000 sub นะครับของ GM ARTTO นั่นเองนะครับ ก็ขอนำภาพจาก คลิปของ GM นะครับ มาลงให้ดูนะ ก็ขออนุญาต GM Art ด้วยนะครับก็โค้ดก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นโค้ดนะ Free Fire X GM ARTTO นะครับ โค้ดตามนี้เลยนะ เป็นโค้ดฉลองยอด sub นะครับ ใส่ได้ก่อน ใส่ได้แค่ 500,000 คนแรกนะครับที่ใส่นะ ก็รีบไปใส่กันด้วยนะครับก็สำหรับ วิธีเข้าไปใส่นะครับ ให้มาที่ประกาศนะเข้ามานะครับ แล้วก็มาที่เมนูก่อนอันสุดท้ายนะครับ เป็นแลกไอเทมโค้ดได้ที่นี่นะครับ กดเข้าไปเนาะ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ คือตอนนี้คือเว็บยังล่มอยู่นะ คือมีคนใช้เป็นจำนวนมากนะครับ ก็ ถ้าใครเข้าได้ตอนไหนนะครับ นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะให้เรานะครับล็อกอินด้วย ที่เราผูกไว้กับรหัสของเรานะครับ เช่น Facebook นะ คือกดเข้าไปแล้วมันเว็บยังล่มอยู่นะครับ ก็ถ้าใครเข้าได้ก็รีบไปใส่เลยนะครับ ก่อน 500,000 คนเนาะ ก็ขอให้ติด1ใน 500,000 คนที่ได้โค้ดไปนะครับก็ โอเคนะครับ ก็ ขอออกก่อนครับผมนะ ก็ ขอให้ใส่ได้นะ ก่อน 500,000 คนนะครับ ขอให้ติด1ใน 500,000 คนที่ใส่โค้ดนี้ได้นะครับก็จะรีบตัดและรีบลงนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะกด subscribe ที่ไม่อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะก็โอเคบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย